อีกเพียงไม่กี่วันในการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นก็คือการเสริมทัพเพื่อเติมความพร้อมสู่ซีซั่นใหม่ หากแต่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เพราะนอกจากทีมจะเสริมทัพนักเตะเข้ามาเพื่อเสริมแกร่งแล้ว ก็ยังต้องมีการปล่อยนักเตะเก่าออกไปบางส่วนด้วยนั่นแหละครับ ถ้าหากพูดถึงเรื่องการปล่อยตัวนักเตะออกก็จะมีทั้งการขายไปให้กับทีมอื่น หรือกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังหมดสัญญากับสโมสร ซึ่งเมื่อพูดถึงนักเตะฟรีเอเย่นแล้วแล้วก็มีนักเตะที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับที่สัญญากับสโมสรจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ วันนี้เราจึงขอคัดตัวท็อปจัดเรียงมาเป็น สิบ อันดับแข้งที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย หมายเหตุตัวเลขค่าเหนื่อยทั้งหมดอ้างอิงมาจาก capology ดอท คอม อย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศ พร้อม สิบหก สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีก ชมสดๆ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบเอ็ด โมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทาง และยิงสดผ่านทาง True ไอ ดี Sport ช่อง หกสองหนึ่ง ขอเกมฟุตบอลห้ามพลาดนะครับ อันดับ สิบ มิคาเอล อันโตนิโอ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันโตนิโอคือศูนย์หน้าที่รับใช้ขุนค้อนมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่เจ้าตัวนั้นอายุเข้าสู่วัย สามสิบสี่ ปีเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งสัญญาของเจ้าตัวกับเวสต์แฮมนั้นจะสิ้นสุดลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ โดยขุนค้อนมีทางเลือกในการขยายสัญญาของอันโตนิโอไปอีกหนึ่งปีนะครับ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเลือกใช้ออปชั่นดังกล่าวแต่อย่างใด ส่วนทางอันโตนิโอเองที่ซีซั่นนี้ซัดให้เวสต์แฮมไปแล้ว แปด ลูกก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับว่าเจ้าตัวนั้นจะเลือกเดินทางออกจากสโมสรแห่งนี้ไปพร้อมๆกับเดวิดมอย อันดับ แปด ร่วมวิลเลียน ฟูแล่ม เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หลังจากได้กลับมาอย่างยอดเยี่ยมกับฟูแล่มใน สอง ซีซั่นก่อน วิลเลียนก็ได้รับการขยายสัญญาจนมาสิ้นสุดลงในซีซั่นนี้ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวเป็นแข้งท็อป สาม ที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดในทีม โดยเป็นรองเพียงแค่ราอูคิเมเนสและแบรนด์เลโนในซีซั่นนี้ ริมเส้นหัวฟูชาวบราซิลมีอายุมากถึง สามสิบห้า ปีเข้าไปแล้วนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นริมเส้นตัวเลือกแรกๆของทีมอยู่ ต้องมาดูว่าปีนี้จะมีทีมจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาสนใจปีกหัวฟูรายนี้อีกหรือไม่ หรือเจ้าสัวจะรั้งวิลเลียนให้อยู่กับทีมได้เหมือนกับที่เขาเคยทำสำเร็จเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้หรือเปล่า อันดับ แปด ร่วม อดัม ลาลาน่า ไบรตัน เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว ไม่ใช่แค่ตัวผมนะครับ แต่เพื่อสโมสรด้วย นี่คือส่วนหนึ่งของคำกล่าวอำลาจากอดัม ลาลาน่านะครับ บนเว็บไซต์ของสโมสรไบรตัน ในวัย สามสิบหก ปีซีซั่นนี้ ลาลาน่าลงสนามให้กับไบรตันไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ นัด ชัดเจนว่าเดแซบี้เองก็ยังคงตั้งใจจะเก็บมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์รายนี้ไว้ช่วยทีม แต่เป็นทั้งเจ้าตัวเองที่เลือกจะไม่ต่อสัญญากับสโมสรแล้ว หลังจากตัวให้เหตุผลว่าต้องการโฟกัสและมีเวลาให้กับครอบครัวมากกว่านี้ หลังค้าแข้งอยู่กับทีมไกลบ้านมานานกว่า สี่ ปี อันดับ หก ร่วม โฌแอล มาติป ลิเวอร์พูล หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เขาคือปราการหลังชาวแคเมรูนที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เขาเป็นแข้งรายแรกๆโดยซ้ำนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปซื้อเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูล เขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ค้าแข้งกับหงแดงมาอย่างยาวนานที่สุดในชุดปัจจุบัน และเขากำลังจะจากไปหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้พร้อมๆกับเจอร์เก้นคล็อปเซนแบ็กวัย สามสิบสอง ปีไม่ได้ลงเล่นให้กับหงแดงมาตั้งแต่เดือนธันวาคมด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บ และสโมสรเองก็กำลังมองหาปราการหลังคนใหม่เข้ามาแทนที่เช่นเดียวกัน แต่ก็แอบน่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่มาติปมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนตลอด แปด ซีซั่นกับหงแดง จึงทำให้เขานั้นลงสนามช่วยทีมไปเพียงแค่ ส องร้อยหนึ่ง นัดเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็เชื่อเถอะว่าแฟนหงแดงจะจดจำเขาไปอีกนาน อันดับ หก (ร่วม) เดเล่ อัลลี เอเวอร์ตัน หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ พูดกันตามตรงนะครับอันที่จริงแล้วเราเองก็เกือบลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะครับว่าเดเล่ อัลลียังคงเป็นนักเตะของเอเวอร์ตันอยู่ทุกวันนี้เมื่อพูดถึงชื่อของเดเล่ อัลลีสิ่งแรกที่จะแวบเข้ามาในหัวเลยก็คือเรื่องราวเรื่องฉาวนอกสนามนะครับเราแทบจะลืมฟอร์มการเล่นของเขากับสเปอร์ในยุครุ่งโรจน์ไปแล้วและภาพจำดีๆของอัลลีกับเอเวอร์ตันเองก็ไม่ปรากฏเช่นเดียวกันนอกจากเรื่องราวนอกสนามเจ้าตัวก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานไม่พักเหมือนกันซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่าเดเล่ อัลลีในวัย ยี่สิบแปด ปีนั้นคงไม่สามารถกลับมาเป็นเด็กหนุ่มสุดฮอตที่เคยคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ ได้อีกแล้วและสำหรับเอเวอร์ตันก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันไปสักที อันดับ ห้า เตียโก ซิลวา เชลซี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อีกหนึ่งแข้งตัวเก่าที่ย้ายมาร่วมทัพเชลซีในวัย สามสิบห้า ปีแต่ของจริงก็คือของจริงนะครับเตียโก ซิลวายังคงไว้ลายและแสดงให้เห็นถึงประสบการณ์ที่สามารถรับมือกับคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยมจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามและสามเป็นสี่นะครับเบ็ดเสร็จสุดท้ายเตียโก ซิลวายังคงยืนระยะอยู่ช่วยสิงห์บลูได้ถึงสี่ปีพร้อมพาทีมไปคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้หนึ่งสมัยอีกต่างหากและก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้เตียโก ซิลวาจะอำลาเชลซีไปอยู่กับฟลูมิเนนเซ่มันช่างน่าเสียดายนะครับและเชื่อเถอะว่าช่องว่างที่เตียโก ซิลวาทิ้งไว้ที่เชลซีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่สิงห์บลูจะหาใครมาทดแทน อันดับ สี่ อังเดร โกเมส เอเวอร์ตัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ามิดฟิลด์ที่ลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ สิบ นัดตั้งแต่เริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จะได้รับค่าเหนื่อยสูงขนาดนี้เราแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าอังเดร โกเมสนั้นยังคงเป็นนักเตะของท็อฟฟี่สีน้ำเงินสัญญาของเจ้าตัวกับเอเวอร์ตันมันกำลังจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้และเพื่อประโยชน์ของนักเตะกับสโมสรบางทีการปล่อยให้มิดฟิลด์วัย สามสิบ ปีย่าง สามสิบเอ็ด รายนี้หมดสัญญาออกจากทีมไปน่าจะได้ประโยชน์แก่ทุกฝ่ายมากกว่าซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูอีกทีนะครับว่าอนาคตของอังเดร โกเมสน่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเขาจะยังคงค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปหรือไม่หรือจะย้ายไปลีกเอิงที่เขาเคยทำได้ดีกับลิวในสัญญายืมตัวช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อันดับ สาม เตียโก อาคันตารา อีกหนึ่งแข้งหงที่กำลังจะก้าวออกจากสโมสรไปพร้อมๆกับเจอร์เกนคล็อปและโชเอลมาติปเตียโก อาคันตาราเองก็ย้ายมาจากเวทีบุนเดสลีกาเช่นเดียวกันกับคล็อปและมาติปโดยเตียโกย้ายเข้ามาร่วมทัพหงแดงในปี สองพันยี่สิบ หลังพาบาเยิร์นคว้าทริปเปิลแชมป์ด้วยวัย ยี่สิบเก้า ปีพร้อมความหวังที่จะเข้ามาต่อยอดความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์จากเจอร์เกนคล็อปแต่สุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จนะครับตลอดระยะเวลาที่แอนฟิลด์เราเห็นเตียโก้ฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนับเกมได้เลยทีเดียวโดยเฉพาะในซีซั่นนี้ที่เจ้าตัวได้ลงสนามช่วยทีมไปเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นตลอดฤดูกาล อันดับ สอง อองโตนี่ มาร์กซิยัลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีออปชั่นในการขยายสัญญากับมาร์ซิยาลไปอีกหนึ่งปีแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆนะครับเมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวทุกคนคงจะเห็นตรงกันแต่ถึงอย่างนั้นนะครับมาร์ซิยาลก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดเป็นอันดับต้นๆของลีกทั้งๆที่ซีซั่นนี้เจ้าตัวได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ห้านัดเท่านั้นนะครับแกมน่าเสียดายไม่น้อยนะครับที่นักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าจะเป็นหนึ่งในแข้งอนาคตของวงการฟุตบอลยุโรปแต่มีบทสรุปลงเช่นนี้ มากันที่อันดับหนึ่งนะครับ ราฟาเอล วาราน จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ผมจะเจอกับพวกคุณที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อบอกลาในเกมสุดท้ายในบ้านฤดูกาลนี้ มันจะเป็นวันที่สะเทือนใจมากๆแน่ๆสำหรับผม นี่คือคำกล่าวที่เปรียบเสมือนคำอำลาของวารานต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้จะไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าการมาของวารานนั้นช่วยเกมรับของแมนยูนั้นดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นวารานเองก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และพยายามสุดความสามารถของเขาแล้วเสมอมา แน่นอนสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับการเสียแข้งประสบการณ์แบบนี้ไปไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาใครสักคนมาแทนที่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับอย่างน้อยๆในซีซั่นหน้าแมนยูก็ประหยัดค่าเหนื่อยไปได้ราวๆ สิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์เลยทีเดียว และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax